ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องกูไปแล้วอย่าเอามาคืนแล้วกัน ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาด จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยก็คิดมึงเป็นบ้าอยู่แล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไป3 ปีแล้ว
ลุงพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน คอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
อย่าไปสนใจมัน
ครบมือดี
เออ
หนังห่าง
คนหนึ่งมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องถูกผีห่านั้นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวเล่น
มึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยยักษ์
แต่ ผีดูไม่ค่อยขลังอะ มันมาแจ้งเกิน
จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่ง
ไม่น่ากลัว
ทั้งทีต้องมาอยู่แล้ว
เหมือนผี ที่อยู่มันโผล่มาตอนกลางวันไม่ได้
ถ้ายัง
ใช่
แม่ทำไมเราไม่ลงมาข้างล่างอะ
เลยช่วยเข้ามา เป้ร่มพึ่งปลา
ตายหากันทุกคน ไอ้สัตว์มึงเลี้ยงกูแล้ว
ยี่อยู่ไหนลูก แม่ อีผีเหี้ย
ด่าผีซะแล้ว
แม่ ช่วยยี่ด้วย
ก็ไม่เว้นใช่ไหม
เอออย่างไรแอนนาเบล
เจ๊
แย้มทรมานเหลือเกินให้ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
10 ตุลาคมในโรงภาพยนตร์
ไอแม็กด้วยครับเต็มตาครับดูนะ